สวัสดีนะครับผมแซมเองครับผม คลิปนี้แซมจะมาแนะนำรถกลุ่ม วี ไอ พี รถพรีเมียมกันบ้างนะครับ จะเน้นเป็นสีขาวทั้งหมดนะครับผมจะมีทั้ง Toyota Camry ทั้ง Honda Accord นะครับ แต่ว่าจะเป็นกลุ่มรถสีขาวทั้งหมด รถที่เพิ่งเข้ามาที่โกดังเทพารักษ์นะครับ บางพลีสมุทรปราการนะครับ เริ่มจากคันนี้คันแรกนะครับ คันนี้จะเป็น Camry สองจุดห้า จี นะครับ รถปี สองพันสิบเก้า นะครับผมหน้าใหม่แล้วนะครับ เลขไมล์คันนี้จะอยู่ที่ หนึ่งแสนห้าพัน กิโลเมตรนะครับ เป็นตัวพรีเมียมนะครับ นี่มีหลังคาตัว ซันรูฟให้นะครับ นี่ ตัวนี้เลยนะครับ ในส่วนของราคาเนี่ยโดยคร่าวๆนะนะครับ อยู่ที่ เก้าแสนขึ้นนะครับ ถ้าเป็นตัวนี้นะครับ ส่วนอีกคันหนึ่งรุ่นเดียวกันปีเดียวกันครับ ทะเบียน เก้าหกศูนย์ศูนย์ นะครับ คันนี้เลขไมล์ หนึ่งแสนเก้าพัน นะครับ ราคาก็อยู่เราๆ เก้าแสนครึ่งเช่นกันนะครับ ในส่วนของราคาเนี่ยแซมจะอัปเดตให้อีกครั้งหนึ่งนะครับผมลูกค้าสนใจยังไงก็แคปทะเบียนบอกแซมได้เลยนะครับ เดี๋ยวแซมเช็คราคาให้อีกครั้งหนึ่งอันนี้เลขไมล์ หนึ่งแสนเก้าพัน นะครับ คันนี้ สองจุดห้า จี นะครับผม ส่วนคันนี้จะเป็น สองจุดศูนย์ ตัว G นะครับ ปี สองพันสิบแปด นะครับ อย่างคันนี้ติดจองแล้วแต่ว่าแซมแจ้งราคาก่อน คันนี้ราคา เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ สามคันนี้หน้าใหม่ทั้งหมดนะครับ ทะเบียน เก้าหกศูนย์ศูนย์ อันนี้จะเป็น สองจุดห้า จี ส่วนคันนี้ สองจุดศูนย์ จี นะครับผม มา มาต่อกันอีกนิดนึง เดี๋ยวแซมพาไปดูเน้นสีขาวนะครับ มา มาคันนี้ก็ได้ อีกคันหนึ่งนะครับ เป็นสีดำ สองจุดศูนย์ จี หน้าใหม่นะครับ มาลองดู อ่า คันนี้ไมล์แสนสองนะครับ สองจุดศูนย์ จี หน้าใหม่เช่นกันนะครับ สีดำ นี่ สองจุดศูนย์ จี หน้าใหม่ ปี สิบแปด ก็ราคา เจ็ดเก้าเก้า นะครับผม หน้าใหม่ นี่นะครับ มาถัดมาเป็นตัวนี้ ตัวนี้จะเป็นตัวปี สองพันสิบเก้า นะครับ เครื่อง สองจุดห้า ตัวไฮบริดนะครับผม เป็นแบบไฟฟ้าเป็นไฮบริดตัวนี้ รถเพิ่งเข้านะครับ ปี สิบเก้า เป็นตัวพรีเมียมนะครับ มีนี่ครับตัวซันรูฟให้ด้วยนะครับ นี่ รถเพิ่งเข้าเมื่อสักครู่นี้เอง เลขไมล์ หนึ่งแสนหนึ่งร้อยสิบเก้าสิบเอ็ด นะครับ คันนี้ราคาโดยประมาณก่อนนะครับ ราคา หนึ่ง ล้านขึ้นนะครับ ราคาแซมยังไม่มั่นใจอีกครั้งหนึ่งแต่ว่าหนึ่งล้านขึ้นแน่นอนนะครับผม นี่ เครื่อง สองจุดห้า ไฮบริดนะครับ ตัวนี้นี่ ตัวนี้ไฮบริดนะครับ หน้าใหม่นะครับ มาถัดมาเป็นตัวนี้ครับผม สองจุดห้า จี หน้าเก่าปี สองพันสิบแปด นะครับ อันนี้เป็นเครื่อง สองจุดห้า จี นะครับ ปี สิบแปด อ่า คันนี้เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนสี่หมื่นเจ็ดพันสามร้อยหกสิบห้า นะครับ นี่ นี่ครับ ภายในก็คือจะเป็นสีช็อกโกแลตนะครับ นี่ จะเป็น body ประมาณนี้นะครับ นี่ สองจุดห้า จี ถ้าตัว สองจุดห้า จี หน้าเก่าเนี่ย แซมเปิดราคาอยู่ที่ แปดแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผม มีแวะคันนี้นิดนึง เป็น อัลติส นะครับ คันนี้เป็นปี สองพันยี่สิบ นะครับ อัลติส หนึ่งจุดหก จี หน้าใหม่นะครับ ภายในเป็นเบาะหนัง ดำนะครับ นี่คันนี้เป็นปี สองพันยี่สิบ นะครับ ทำให้ดูก่อนนี่ สองพันยี่สิบ นะครับ คันนี้เลขไมล์ก็อยู่ สองหมื่นเจ็ดพัน นะครับ อย่างคันนี้ก็เปิดราคาอยู่ประมาณ หกแสน นะครับ ประมาณนะครับ หกแสน นิดๆเลย ราคาเดี๋ยวเช็คให้อีกครั้งหนึ่งนะครับ สีออกสีฟ้าๆนะครับผมนี่ มา มาดูสีขาวอีกสักประมาณอีกสามคันนะครับ ที่รถที่รถเพิ่งจะเข้าอ่ะอีกสี่คัน นะ ถัดมาเป็นคันนี้ครับ ทะเบียน สี่ห้าสองศูนย์ นะครับ เป็นหน้าเก่า สองจุดห้า จี เช่นกันครับ ปี สิบแปด นะครับ เป็นหน้าเก่า มาดูเลขไมล์กันหน่อย อ๋อ นะครับ เลขไมล์ก็อยู่ราวๆหนึ่งแสนเหมือนกันนะครับ ราวๆหนึ่งแสน ราคา แปดแสนสองหมื่นเก้าพัน นะครับ สี่ห้าสองศูนย์ นะครับ หน้าเก่า ถัดมาจะเป็นตัว Honda Accord นะครับ คันนี้ปี สองพันสิบหก นะครับ Honda Accord เป็นเครื่อง สองจุดสี่ ตัว อี แอล นะครับ เป็นน้ำมันนะครับ สองพันสี่ร้อย ซีซี เลขไมล์ เก้าหมื่นแปดพัน นะครับ ในส่วนของราคาเนี่ยแซมประมาณไว้ก่อนนะครับ ราคาน่าจะอยู่ราวเจ็ดแสนกลางๆนะครับ ไม่เกินนะครับ นะนะ แล้วก็อีกสองคันสุดท้ายครับทะเบียน แปดเจ็ดหนึ่งหนึ่ง เป็น สองจุดห้า จี เช่นกันนะครับ คันนี้เลขไมล์ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสามพันสองร้อยแปด กิโลนะครับ ราคา แปดแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนี่ นะครับ แล้วก็คันสุดท้ายของรถรถรถสีขาวนะครับ แปดเจ็ดหนึ่งสาม นะครับ คันนี้เลขไมล์ หนึ่งแสนห้าพันแปดร้อยหกสิบ นะครับ ราคา แปดสองเก้า เช่นกันนะครับ นี่นะครับ เป็นรถรถรถเดียวกันทั้งหมดเลยนะครับผม นี่ ก็คลิปนี้ก็จะประมาณนี้ก่อนนะครับ คุณลูกค้าก็ รถทั้งหมดที่แซม นำเสนอไปจอดอยู่ที่บางพลีสมุทรปราการนะครับ โกดังเทพารักษ์ทั้งหมดเลย นะครับ ลูกค้าอยากที่จะเข้ามาดูรถก็ลองโทรหาแซมได้นะครับ ศูนย์แปดหก สามห้าสี่ สามหกเก้าสอง นะครับผม นี่ การรับประกันเครื่องเกียร์แซมก็ยังมีให้เหมือนเดิมครับ หนึ่ง ปีหรือว่า สองหมื่น กิโลเมตรนะครับผม สนใจไงโทรหาแซมได้นะครับ ศูนย์แปดหก สามห้าสี่ สามหกเก้าสอง นะครับผม ถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ ฝากกดติดตาม ฝากกดแชร์ให้แซมด้วยนะครับผม สวัสดีครับ